ในที่สุดนะคะ ส่วนเรื่องของการครบรอบ 5 ทศวรรษนะคะในปี 2558 ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ก็บอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันของตลาดหุ้นไทยนั้นสูงที่สุดในอาเซียนนะคะ เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่าล้านบาทด้วยกันมีการตั้งเป้า โดยทางด้านของประธานตลาดหลักทรัพย์นะคะคุณสถิตลิ่มพงษ์พันธ์บอกว่าใน 5 ปีข้างหน้ามูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยจะต้องถึง 100,000 ล้านบาทนะคะ ในขณะเดียวกันคุณเกศรา มัญชุศรีค่ะกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ท่านก็ได้พูดถึงทศวรรษที่ 5 นี้นะคะว่าตลาดหลักทรัพย์ก็จะมุ่งนะคะในการที่จะขยายตัวสินค้าให้มากยิ่งขึ้น ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการที่จะมีการเปิดซื้อขายเรื่องของทองคำฟิวเจอร์นะคะเป็นทองคำ 99.99% ภายในปีนี้ แล้วก็จะอ้างอิงกับราคาสกุลเงินดอลลาร์ในตลาดโลกนะคะ แล้วก็มองว่าในปีนี้เนี่ยหุ้น IPO หรือหุ้นน้องใหม่ที่จะเข้ามาจดทะเบียนนั้นก็จะเข้ามาซื้อขาย Market Cap จะไม่ต่ำกว่า 250,000 ล้านบาทนะคะ แล้วก็มีแผนในการที่จะชำระราคาแล้วก็ส่งมอบหลักทรัพย์เป็น T+2 จากตอนนี้เป็น T+3 นะคะ นี่เป็นรายชื่อบริษัทที่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์และ MAI ในปี 2558 นะคะ นี่เป็นรายชื่อทั้งหมด 8 รายชื่อด้วยกันนะคะ ลองไปฟังเสียงคุณเกศรา มัญชุศรีนะคะ กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยค่ะ
ทศวรรษที่ 5 ตั้งแต่หลังจากเดือนเมษาปี 58 เนี่ยเราจะดำเนินกิจกรรมอะไรบ้างนะคะเรียนนะคะว่าตลาดหลักทรัพย์ก็ยังคงต้องดำเนินการในเรื่องของการที่จะเป็นแหล่งนะคะเพื่อให้ผู้ประกอบการไม่ว่าจะระดับขนาดใหญ่ขนาดกลางหรือขนาดเล็กเนี่ยสามารถใช้ตลาดหลักทรัพย์ในการที่จะ เป็นเรียกว่าเป็นช่องทางนะคะในการที่จะทำให้ บริษัทเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาเป็นบริษัทจดทะเบียนแล้วมีความเป็นมืออาชีพนะคะมืออาชีพในการทำงานนะคะแล้วก็สามารถที่จะไป หาช่องทางในการระดมทุนที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาทำ IPO เองหรือจะเป็นเรื่องของตราสารหนี้หลากประเภทนะคะในการที่จะขยายกิจการซึ่งเรื่องนี้ต้องเรียนนะคะว่าเราจะเห็นณวันนี้เนี่ย ไทยเองเนี่ยได้ประกาศที่จะเข้าร่วม AEC ใช่ไหมคะประชาคมอาเซียนต่างๆเนี่ยเราจึงเห็นว่าบริษัทคนไทยเนี่ยขยายกิจกรรมไปในต่างประเทศมากเขาต้องใช้เงินทุนแล้วเขาต้องใช้ความเป็นมืออาชีพในการทำงาน นั้นสิ่งนี้ตลาดหลักทรัพย์จะยังคงทำต่อเนื่องในเรื่องของการที่จะให้โอกาสนะคะทำอย่างไรผู้ประกอบการชาวไทยถึงจะมาใช้ตลาดหลักทรัพย์ให้เป็นประโยชน์นะคะก็จะทำมากขึ้นในส่วนที่เรื่องของบริษัทจดทะเบียนที่มากไปกว่านั้นของบริษัทจดทะเบียนก็คือทำอย่างไรจะมีการจดทะเบียนจาก บริษัทจดทะเบียนต่างประเทศหรือเราจะทำอย่างไรที่เราจะขยายความร่วมมือ ในภูมิภาคเรียกว่าอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงที่เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า GMS อันนี้เราก็มีการประสานงานมีการพูดคุยมีการให้ความช่วยเหลือนะคะกับประเทศเพื่อนบ้านของเราที่ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาลาวพม่าและเวียดนามนะคะอันนี้ก็เราจะขยายในเรื่องของสินค้าบริการของเราออกไปสู่ต่างประเทศซึ่งหมายรวมไปจนถึงเรื่องของตลาดอนุพันธ์ที่จะมีความกว้างขวางมากขึ้น รวมไปถึงที่เราเรียกว่าตลาดทองคำแต่ต้องบอกนะคะว่าทองคำที่จะเกิดขึ้นเป็นทองคำในตลาดอนุพันธ์เราไม่ตั้งตลาดใหม่นะคะตลาดนี้เป็นตลาดเราเรียกว่าเราก็คงจะออก futures ของตัว contract ของตัวทองคำเพิ่มเติมนะคะและอีกประการหนึ่งคงต้องเรียนว่าในเรื่องของ IPO เนี่ย เราจะยังคงเห็น IPO ที่เข้ามาอย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะว่าในปีนี้ทั้งปีเราคาดว่า IPO ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มูลค่ารวมกันก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 250,000 ล้านบาท นะคะแล้วเรายังมี IPO เรียกว่าประเภทที่เกิดจากทางด้านภาครัฐเช่น Infrastructure Fund นะคะของโรงไฟฟ้าพระนครเหนือ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของตัวบริษัทลูกนะคะที่ ประกอบกิจกรรมส่วนใหญ่อยู่ในเวียดนามหรืออะไรต่างๆก็จะมาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ มันก็จะเป็นอะไรที่ดึงดูดความสนใจในแง่ที่ว่ามีบริษัท ใหม่ๆเข้ามาจดทะเบียนอีกหลากหลายนะคะคือมาตรการ Trading Alert เนี่ยนะคะต้องบอกว่าวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะคะวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อ alert ให้กับผู้ลงทุนใช่ไหมคะว่าหุ้นที่ ติดในเรื่องของเงื่อนไขเรื่อง alert เนี่ย เป็นเพราะมีความเคลื่อนไหวของราคาและปริมาณที่ผิดปกติจากสิ่งปกติที่เคยเป็นอยู่นะคะก็คือมีความผิดปกตินั้นตลาดเองเนี่ยอยากจะเรียกว่า เพื่อที่จะทำให้ผู้ลงทุนสามารถรับรู้ได้ว่า ราคาเนี่ยท่านสามารถที่จะท่านยังไงก็ท่านจะซื้อหรือจะขายเป็นเรื่องที่ท่านสามารถดำเนินการได้แต่ถ้าเกิดว่าท่านจะดูหรือจะวิเคราะห์มากขึ้นก็คือใช้ alert ของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นเครื่องช่วยนั้นตลาดหลักทรัพย์ต้องบอกว่าเรายึดมั่นเสมอมานะคะว่าเราจะทำอย่างไรให้ผู้ลงทุนได้รับข้อมูลมากที่สุดนั้นแล้วเราก็บอกว่าในมาตรการเหล่านี้เนี่ยได้มีการหารือแล้วก็คุยกันมาพักหนึ่งก่อนออก การใช้เพียง1ไตรมาสเนี่ย แล้วเราก็มันมี3เลเวลตอนนี้ก็ ติดไป2เลเวลใช่ไหมคะก็ยังถือว่ามาตรการนี้ก็ยังไม่ได้ใช้ เรียกว่าทุกๆเลเวลทุกๆระดับนะคะ แต่อันการที่จะใช้ระดับใดเนี่ยต้องบอกว่ามันมีกฎมีเกณฑ์อยู่นะคะถ้าถึงระดับนั้นเราก็คงจะ raise ระดับขึ้นไป คำตอบว่าเอ๊ะเรา ประเมินหรือเปล่าแล้วเราจะหยุดใช้หรือเปล่าเนี่ยก็คงเรียนนะคะว่าเราเพิ่งใช้เพียง1ไตรมาสเท่านั้นเองนะคะก็จะยังคงใช้ต่อเนื่องไป
ค่ะก็ให้สัมภาษณ์ในหลายเรื่องนะคะทั้งแผนงานในการพัฒนาตลาดหลักทรัพย์ในฐานะที่ปีนี้ครบรอบ 5 ทศวรรษแล้วก็ได้พูดถึงมาตรการที่ได้นำมาใช้ไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการใช้ Trading Alert นะคะถือว่าภาพรวมไปได้ดีแล้วก็ไม่ได้มีผลกระทบต่อเรื่องของบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นแต่อย่างใดรวมถึงปีนี้อาจจะเห็นหุ้นน้องใหม่เข้ามา IPO อีกจำนวนมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ